ในช่วงที่เราเริ่มตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์ไปแล้วสักพักหนึ่งสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปก็จะผ่านไปสู่ลูกด้วย วันนี้หมอจะมาแชร์ ห้า อาหารที่ควรทานเพื่อบำรุงครรภ์ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คืออาหารที่มีธาตุเหล็กสูงค่ะธาตุเหล็กเนี่ยสำคัญมากๆเลยในการสร้างเม็ดเลือดนะคะ ทั้งของคุณแม่ซึ่งมีเลือดมากขึ้นแล้วก็ของคุณลูกด้วยค่ะ อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงก็จะมีตับนะคะ แล้วก็เนื้อแดง นอกจากนั้นแล้วอาหารพวกนี้ยังมีโปรตีนสูงด้วยค่ะ ซึ่งช่วยใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อของลูกแล้วก็คุณแม่ด้วย เพราะฉะนั้นทานให้เยอะๆนะคะ ลูกกับแม่จะได้แข็งแรงทั้งคู่ค่ะ สารอาหารที่สองที่สำคัญมากๆเลยก็คือแคลเซียมค่ะ แคลเซียมเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าช่วยสร้างกระดูกของลูก เพราะฉะนั้นถ้าเราทานแคลเซียมไม่เพียงพอ ลูกเนี่ยอาจจะต้องดึงแคลเซียมออกจากกระดูกของเราทำให้คุณแม่ในกระดูกบางได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทานแคลเซียมอย่างเพียงพอไม่ว่าจะเป็นนมหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมเช่นชีสหรือโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคนที่อยากจะทานเป็น plant based นะคะ พวกนมถั่วเหลืองหรือว่านม plant based ต่างๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีการเสริมแคลเซียมแล้ว อาจจะดูที่ข้างกล่องนะคะ ดูฉลากโภชนาการเพื่อให้ดูว่ามีแคลเซียมเพียงพอหรือเปล่าค่ะ อันที่สามนะคะก็คือไขมันดีโอเมก้าสามค่ะ อันนี้พบได้ในปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือว่าปลาทู ปลาดุก ปลาช่อน แล้วก็ปลาสวาย เหตุผลที่สำคัญเพราะว่าโอเมก้าสามหรือว่า ดี เอช เอ ค่ะ จะช่วยสร้างเซลล์สมองของลูก เพราะฉะนั้นการที่ทานให้เพียงพอนะคะ ก็คืออย่างน้อย สองถึงสามร้อย กรัมต่ออาทิตย์ จะช่วยทำให้ลูกสมองดี แล้วก็แข็งแรงนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นคุณแม่ที่ทานเป็น plant based โอเมก้าสามเนี่ยก็สามารถพบได้ในเมล็ดเจีย แล้วก็เมล็ดแฟลกซ์ค่ะ แล้วก็ถั่ววอลนัทด้วยค่ะ อันที่สี่นะคะก็คือโคลีนค่ะ อีกหนึ่งสารที่สำคัญมากๆเลยในการสร้างเซลล์สมองของลูก โคลีนเนี่ยจะพบได้ในอาหารหลากหลายเลย แต่ว่าพบได้ค่อนข้างมากในไข่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ตุ๋น ไข่เจียว แนะนำให้คุณแม่ทานไข่ทุกวันนะคะ อันที่ห้าขาดไม่ได้เลยค่ะ โฟลิก คุณแม่ทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะแนะนำให้ทานโฟลิกเสริมตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เลยไปจนถึงหลังคลอด อันนี้ก็เป็นเพราะว่าโฟลิกเนี่ยสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงของลูก แล้วก็การสร้าง neural tube หรือว่าเส้นประสาทของลูกค่ะ เพราะฉะนั้นการทานอาหารที่มีโฟลิกสูงเนี่ยก็สำคัญมากๆเลย โฟลิกเนี่ยพบได้ในผักใบเขียวเกือบจะทุกชนิดเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นผักใบเขียวเข้มก็จะมีโฟลิกค่อนข้างเยอะ นอกจากนั้นแล้วอาหารที่มีโฟลิกเยอะก็จะมีไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารเยอะเช่นกัน คุณแม่ในไตรมาสที่ สอง สามเนี่ยก็มักจะบ่นว่าค่อนข้างท้องผูกใช่ไหมคะ เข้าห้องน้ำลำบาก บางคนเนี่ยถึงกับเกิดริดสีดวงเลย เพราะฉะนั้นการที่เราทานอาหารที่มีไฟเบอร์หรือใยอาหารเยอะ แล้วก็ร่วมกับการดื่มน้ำเยอะๆด้วยเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราไม่ท้องผูกนั่นเองค่ะ การที่เราทานอาหารที่ดี นอกจากคุณแม่จะ happy แล้ว สารอาหารที่ดีก็ยังสื่อไปถึงลูกทำให้ลูก happy แล้วก็โตขึ้นมาแข็งแรงด้วยค่ะ